สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องคริสเตียนที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันครับ วันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ หัวข้อพระวาทะทรงทำกิจช่วยเรา หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามข้อสี่ครับ พี่น้องครับเมื่อวานเราได้เรียนรู้ว่าพระวาทะทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล และได้ทรงเสด็จมาบังเกิดเป็นองค์พระเยซูคริสต์ ท่านยอห์นเป็นพยานยืนยันว่าได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูถึงสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและได้พินิจ พระเยซูตลอด สามปี และท่านได้ออกมาเป็นพยานให้กับพระองค์และท่านยอห์นได้มาประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้กับเราทั้งหลายได้รู้จักกับพระองค์ยืนยันว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าผู้มาไถ่เราและให้ชีวิตนิรันดร์แก่เราขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้เมื่อผมอ่านแบ่งปันไปนะครับผมก็มีโอกาสที่จะอ่านทวนพระคำหนึ่งยอห์นอีกครั้งหนึ่งในฉบับภาษาอังกฤษผมก็พบข้อผิดพลาดของผมที่เข้าใจคำว่าเรา หมายถึงยอห์นคนเดียวนะครับตามแบบฉบับของผู้ใหญ่ที่พูดกับคนที่อ่อนอาวุโสกว่าแบบไทยๆมักใช้คำว่าเราแทนตัวท่านนะครับผมก็เลยนึกว่าคนที่แปลแปลแบบนั้นแต่คำว่าเรานี่หมายถึงท่านและเพื่อนๆอัครทูตด้วยคือหลายคนครับ ทำให้คำยืนยันนี้ยิ่งมีน้ำหนักไม่ใช่ท่านคิดเองคนเดียวจึงเขียนจดหมายฉบับนี้แต่เป็นบรรดาอัครทูตคนอื่นๆด้วยที่ร่วมกันเขียนกับท่านพี่น้องครับข้อมูลนี้ผิดถูกอย่างไรขอผู้รู้ช่วยแนะนำกันมาด้วยนะครับ ขอรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันครับคิดตามใคร่ครวญด้วยกันนะครับหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งผมจะอ่านข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับแต่ว่าจะพูดคุยกันกับพี่น้องในข้อสามข้อสี่นะครับ เราขอแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาล ซึ่งเราได้ยินได้เห็นกับตาได้พินิจดูและจับต้องด้วยมือของเรานั้นคือพระวาทะแห่งชีวิตและชีวิตที่ว่านี้ปรากฏขึ้นเราได้เห็นและเป็นพยานและประกาศชีวิตนิรันดร์นี้กับพวกท่าน เป็นชีวิตที่ดำรงดำรงอยู่กับพระบิดาและมาปรากฏแก่เรา สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วยเพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเราและเราก็สามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์และเราเขียนข้อความเหล่านี้เพื่อความชื่นชมยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม พี่น้องครับผมขอทวนพระคำอีกครั้งหนึ่งเฉพาะข้อสามถึงข้อสี่นะครับเพราะสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วยเพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเราและเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์และเราเขียนข้อความเหล่านี้เพื่อความชื่นชมยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม พี่น้องครับ ท่านยอห์นบอกว่าเพราะสิ่งที่พวก ท่านได้ยินและได้เห็นนั้นมีคุณค่าและก็มีความสำคัญมากพวกท่านจึงอยากจะออกมาประกาศ พี่น้องครับคำว่าประกาศคำนี้ไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่พูดให้ได้ยิน หรือกล่าวให้ได้ยินทั่วกันแต่เป็นคำกล่าวด้วยการเรียกร้องให้ผู้ฟังได้เรียนรู้ เพื่อ หนึ่ง ผู้ฟังจะได้เชื่อและยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเขาด้วยนี่ไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อเพราะพวกท่านมีประสบการณ์กับองค์พระเยซูคริสต์ขณะอยู่ในโลกนี้และในพันธกิจของพระเยซูคริสต์ตลอดสามปีพวกเขาเห็นการอัศจรรย์มากมายที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ช่วยคนให้พ้นจากโรคร้ายพ้นโรคที่รักษาไม่ได้โรคที่เป็นมาแต่กำเนิดโรคที่ไม่ใครไม่มีใครรักษาได้อย่างฉับพลันแม้แม้ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังรักษาไม่ได้คำสอนอันทรงพลังและฤทธานุภาพที่เปลี่ยนผู้คนการปฏิบัติต่อคนอย่างให้เกียรติแม้คนยากจนคนเป็นโรคร้ายคนที่มีผีสิงสติฟั่นเฟือนพระเยซูนั้นทรงห่วงใยพวกเขาและให้การต้อนรับเสมอแม้แต่ศัตรูที่ตามหาเรื่องพระองค์พระองค์ก็ยังทรงรักเขาแล้วก็พยายามพูดคุยเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจในความจริงของพระเจ้าประการที่สองครับเพื่อพวกผู้ฟังจะได้มีประสบการณ์เช่นเดียวกันกับพวกอัครทูตคือมีสามัคคีธรรมกับพวกอัครทูตคำว่าสามัคคีธรรมนั้นไม่ได้แปลเพียงการเกิดกลุ่มที่สนิทสนมเป็นเพื่อนร่วมกันสังสรรค์ร่วมทำทำกิจกรรมดีๆด้วยกันห่วงใยกันในโลกนี้เพราะสามัคคีธรรมนั้นไม่ใช่แค่ในระดับ ของจิตใจแต่เป็นระดับของจิตวิญญาณครับในเรื่องความเชื่อเชื่อฟังทำตามไว้วางใจในระดับของศีลธรรมก็ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าและที่แตกต่างเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ก็คือเกิดเป็นการผูกพันร่วมกันกับพระบิดาเจ้าและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ซึ่งไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ด้วยสติปัญญาแต่ด้วยการเข้าสนิทสนมกับพระเจ้าและพระบุตรของพระองค์โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยนะครับพี่น้องครับ ประการที่สามครับท่านเขียนข้อความนี้เพื่อความยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม ผมเข้าใจว่าเราในที่นี้หมายถึง คริสเตียนทุกคนเลยทั้งพวกอัครทูต ด้วยก็จะมีความชื่นชมยินดีคือสิ่งที่อัครทูตเหล่านี้กำลังประกาศโดยการจดบันทึกสิ่งที่ท่าน ต้องการประกาศแก่เรานั้นเพื่อจะนำความยินดีของจิตใจผู้ที่ฟังแล้วเกิดความเชื่อและยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าขอรับการชำระบาปจากพระองค์และเป็นผู้กลายเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วก็ยังได้สิทธิ์ของการเป็นพระบุตรการเป็นบุตรของพระเจ้าขออภัยครับมีพระเจ้าคอยช่วยเหลือเมื่ออยู่ในโลกนี้และได้เข้าสู่สวรรคสถานของพระเจ้าดังนั้นจึงเกิดความชื่นชมยินดีอย่างใหญ่หลวงและเต็มเปี่ยมคือไม่มีความชื่นชมยินดีใดๆในโลกนี้ที่จะให้ได้ พี่น้องครับทั้งสิ้นนี้เกิดขึ้น เมื่อพระวาทะของพระเจ้าได้ทรงกระทำกิจที่เกินเข้าใจให้สำเร็จแล้วซึ่งผมขอสรุปตั้งแต่หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่เลยนะครับประการแรกเลยครับพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าแท้ พระองค์ทรงดำรงตั้งแต่ปฐมกาลอยู่กับพระเจ้าและทรงเป็นพระเจ้าสามัคคีธรรมและความหวังใจจึงเกิดเป็นจริงได้เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ประการที่สอง พระวาทะทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์คือเป็นองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในสภาพของเนื้อหนังเป็นตัวแทนของเราเพื่อรับผิดบาปแทนเรา ทรงเป็นมนุษย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทรงเหนื่อยทรงหิวอ่อนกำลัง ทรงโกรธใจเป็นทุกข์ ทรงต้องพึ่งพิงพระเจ้าทรงยอมเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงการถูกตรึงกางเขน ทรงเจ็บปวด ทรงเรียกร้องหาพระบิดา ทรงรู้สึกถึงถูกพระบิดาทอดทิ้ง และทรงตายเช่นเดียวกันกับพวกเรา แต่พระองค์สิ้นพระชนเพื่อชำระบาปผิดของเรา และพระองค์ทรงพิสูจน์ความเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยการเป็นขึ้นมาจากความตาย หลังจากนั้นอีกสี่สิบวันก็เสด็จสู่สวรรค์ประทับณพระหัตถ์ขวาของพระเจ้า ประการที่สามครับ พระวาทะทรงใช้ชีวิตร่วมกับร่วมกับมนุษย์และสำแดงพระเจ้าเพื่อเราจะรู้จักพระบิดาและพระบุตร น้ำพระทัยของพระบิดาถูกเปิดเผย โดยพระวาทะคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มากที่สุดเลยครับ ความรัก <coughs> ขออภัยครับ ความโอบอ้อมการให้อภัย แต่พระองค์ทรงเกลียดชังความบาป พระองค์ร้อนใจเพื่อพระวิหารและพระเจ้า ทรงยอมสละพระองค์และทรงอดทนกับพวกสาวกที่ดื้อและไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และเข้าใจเรื่องอะไรๆได้ยากพระองค์ทรงอดทนกับพวกเขาครับพวกอัครทูตจึงได้สัมผัสกับพระองค์จนกล้ากล่าวว่าพระองค์นั้นปราศจากบาปไม่เคยทำบาปเลยทั้งการกระทำท่าทีทัศนคติและความคิดในใจขณะที่เกลียดชังบาปก็มีความรักต่อคนบาปดังผู้เลี้ยงแกะที่สละชีวิตเพื่อแกะได้ ประการที่สี่ครับพระวาทะนำชีวิตนิรันดร์มาสู่เราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ประการที่ห้าพระวาทะทรงเป็นเนื้อของข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เป็นเพียงมาสอนคำสอนดีๆมุมมองดีๆแต่มาเพื่อให้เราเชื่อในพระองค์ไม่ได้มาเพื่อแค่เปลี่ยนคนบาปให้เป็นคนดีแต่พระองค์มาเพื่อเปลี่ยนคนตายคนที่ตาย ชีวิตจิตวิญญาณตายแล้วให้กลับมีชีวิตใหม่ในพระองค์ ประการที่หกครับพระวาทะนั้นเป็นต้นเหตุของการออกไปบอกข่าวดีนี้ เพราะทรงสั่งให้สาวกออกไปประกาศแก่คนทั้งโลกการส่งมิชชันนารีการยอมสละชีวิตเพื่อออกไปบอกข่าวดีนี้แก่ทุกคนทั้งของพวกอัครทูตในยุคต้นก็ออกมาทำการนี้อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย พระวาทะเป็นผู้ที่ผูกพันกับผู้เชื่อครับ และนำให้ผู้เชื่อผูกพันกันและผูกพันกับพระบิดาในด้านจิตวิญญาณจิตใจและร่างกายเพราะไม่เพียงแต่ให้เรารอดบาปแต่ทรงรักษาจิตใจที่ฟกช้ำและกายที่เผชิญปัญหาสุขภาพและการถูกทำร้าย ประการที่แปดครับพระวาทะนั้นผูกพันเราให้เกิดความชื่นชมยินดีเมื่อเรามาเชื่อในพระองค์เมื่อเราได้ยินว่ามีผู้เชื่อใหม่เมื่อเราได้มีส่วนในการนำหรือในการเสริมสร้างกำลังใจและช่วยบางคนที่ทุกข์ใจให้มีกำลังใจขึ้นใหม่เมื่อเราได้ร่วมในประสบการณ์อันอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นและเราร่วมการอธิษฐานเผื่อผู้อื่น เผื่อปัญหาของโลกที่กำลังเผชิญอยู่เช่นโควิด สิบเก้า ร่วมต่อสู้กับความผิดบาปและฉุดคนออกมาให้มีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เรากำลังร่วมกันสามัคคีธรรมในองค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่นำคนอื่นมารู้จักกับพระเจ้าพี่น้องครับคำว่าสามัคคีธรรมจึงมีความหมายมากไม่เพียงแต่ เป็นกิจกรรมหรืองานที่เราได้ทำแต่ด้วยจิตใจและจิตวิญญาณที่ผูกพันกันเพราะเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกันในพระเจ้าองค์เดียวกันในพระวิญญาณที่เคลื่อนอยู่ในเราทุกวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับผมจึงมีสองคำถามสำหรับพระคำให้ชีวิตในหัวข้อพระวาทะทรงทำกิจช่วยเราในวันพุธที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบครับคำถามที่หนึ่งเมื่อท่านเองมีประสบการณ์ อะไรที่น่าตื่นเต้นกับพระเยซูคริสต์เจ้าทำไมท่านจึงอยากบอกเล่าเรื่องราวนั้น นะครับเพื่อเป็นพยานให้กับคริสเตียนท่านอื่นได้ทราบหรือท่านนำไปเล่าให้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนฟังอันเสมือนการประกาศข่าวประเสริฐอธิบายความรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นมาให้หนุนใจกันนะครับประการที่สองท่านมีสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนและกับพระบิดาเจ้าและกับพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้เอาเร็วๆนี้นะครับทบทวนดูว่าท่านเกิดความปิติยินดีเต็มเปี่ยมอย่างไรเมื่อท่านทุกข์ใจด้วยนะครับและเมื่อท่านเผชิญปัญหาสามัคคีธรรมนั้นช่วยเสริมกำลังท่านจนเกิดความชื่นชมยินดีอย่างไรบ้าง ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังท่านครับอธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่องค์พระวาทะ พระองค์ทรงอยู่กับพระบิดาตั้งแต่ปฐมกาลและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงสละพระองค์เองมาบังเกิดเพื่อไถ่บาปเราและพระองค์ได้ทรงนำชีวิตนิรันดร์มาสู่ชีวิตของเราและพระองค์ได้ทรงให้ความรอดกับความปิติยินดีกับความชื่นชมยินดีมากมายเกิดขึ้นในท่ามกลางพวกเราทั้งหลายทุกคนขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นตัวแทนของเราที่จะตายเพื่อรับการชำระและเป็นพระเจ้าที่มีสิทธิในการชำระล้างบาปผิดในชีวิตของเราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เรารัก พระองค์รักพระบิดารักพระวิญญาณบริสุทธิ์และรักพี่น้องของเราทุกคนเพื่อสามัคคีธรรมของเราจะบังเกิดขึ้นโดยพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาและอวยพรเราด้วยเถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่านและเชื่อว่าสามัคคีธรรมที่ท่านจะมีต่อไปในคริสตจักรของท่านในท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนร่วมกันจะเป็นสิ่งที่มีความหมายมากขึ้นมากขึ้นขอพระเจ้าได้รับเกียรติและท่านได้รับกำลังใจเสมอๆครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ